ให้แล้ว เออเขาไม่ให้แล้วเขาหนีแล้ว เออ อะไรอ่ะแกล้งอะไรลูก ฮะคล้องได้มันเอาคล้องกันได้ แกล้งอะไรลูกไป
ไปรอ
รอที่ไหน
ไปรอ
เข้าไปรอสิคะ
เข้าไปรอสิคะ
เออนั่งสวยๆค่ะ อืม
หนึ่ง
<laughs> แม่เหยียบลูกบอลพะเพลิน
ข้างหนึ่ง มือดีๆสิ
ดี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 
ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เออ
เออ
คอยก่อน
ร้อย แล้วมือย่อฮะ
อืม
ช่วงบทช่วงบทใส่ช่วงบท
อ่ะ
ช่วงบท
ได้ยินเสียงไหมแกบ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 
ด้านมีช่วงบทนะ
อ่ะ อ่ะไป พิธีกรรมต่อไป อ่ะ
อ้าวอ้าว
อย่ามาเอ๋ออย่ามาเหลอ
นั่งลง
อย่ามาเอ๋อเหลอ
นั่งลง
อย่ามามั่วอ่ะทำยังไง
อ้าว
โอเคไม่ต้องตบเหม่งป้าอีกนะ <laughs> ไม่ต้องตบกระบาลป้าอีกนะอ่ะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวขาลูกขาหลังสองขา
ให้มันงอมั่งไง
อ่า อ่ะทำยังไงแล้วเขาไม่ขอบคุณเขาเหรอรักอย่างเดียวไม่ต้องขอบคุณแล้วเหรอ
ขอบคุณก่อนกินนะ
ขอบคุณยังคะขอบคุณก่อน
ขอบคุณนะขอบคุณก่อนกินแล้วใช่ไหม
อ๋อขอบคุณก่อนกินแล้ว
ขอบคุณก่อนกินแล้วใช่ไหม
อ่ะไปกันก็เข้าที่เดี๋ยวก็เดี๋ยวนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ก่อนกิน
นั่นไง นั่นไงเสร็จเสร็จเสร็จ ว่าแล้วไปทำอะไรมันไปทำอะไรมันเมื่อกี้เนี้ย ฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เล่นแรง ป้าอยากให้มันยืนสองขาเยอะนะ อ่ะ หยุดพอเพลินหยุดจูนจูนจูน จูน จูนเดี๋ยวนี้ จูนจูนจูนกลับมากลับมา กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา เออทำไมอย่างนั้นน่ะอารมณ์ร้าย <laughs> มันหลอกให้ตายใจ อารมณ์ร้ายเหรอ หืม คุณหนูอารมณ์ร้ายกับคุณชายหวานเย็นเหรอ กับคุณชายป้าหวานเย็นเหรอลูก ฮะ อ่ะจูนจูนจูนไปนอนไปไปนอนไปนะนะอ่ะไปนอนนะอ่ะตั้งสติตั้งสติตั้งสติโอ้ไม่ไม่ไม่กลับมากลับมากลับมาเป็นคุณหนูแสนสวย ยิ้มหวานดิยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานสิโอ้ยคุณหนูสวย good night ค่ะ <laughs> นะอันนี้ค่ะ good night ค่ะ อ๋อ good night ค่ะ ฮะ เขาต้องการอะไรพาเพลิน เนี่ย
หนูต้องการอะไร
หนูต้องการอะไรคะ เนี่ย
หนูต้องการอะไร
หนูต้องการอะไรคะ
หืม
ฮะ
หนูต้องการอะไร
ฮะ
หาเรื่องแม่
เออมาทางนี้เอามานอนนี้เอออ่ะนอนกับแม่ก็นอนโอ้ยดูดิ โอ้ย ดูดู รักจริงๆนะเธอนะเธอละจ๊ะ รักฉันหรือเปล่าถ้ามองเลือกเลือก ฮะยังไงเนี่ย ฮะ ขนมก็ให้กินแล้วอ่ะขนมก็ให้กินแล้วอ่ะอะไรอีกอ่ะ ฮะ เนี่ยดูดิ นี่นอนได้แล้วนะ นะ นอนนะ อืม นะ อ่ะนอนดีๆนอนดีๆ เอออ่ะแม่เก่าให้ แม่เก่าให้เออ นอนเถิดลูกนอนอย่าร้องอย่าอ่อนกวนแม่ เวรกรรมแม่แท้ เกิดมามีลูกเป็นหมา <laughs> ดูหน้าดิ หน้ายู่อ่ะ ดู โอ้ยตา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 ย อ่ะนอนนะนอนนะนอนนะแม่ก็แล้วแม่ก็อดดูหนังซีรีส์อีกแล้วค่ะทุกคนอดดูซีรีส์เกาหลีอีกแล้วดูลูกหมาเกาหลีแทน อ่ะอ่ะ โอ้ โอ้ยอ่ะนอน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  อ่ะง่วงก็นอนไป ไม่ต้องดูแล้วอ่ะหลับนะ หลับนะ แล้วกลเสียงดังขอกขอกให้แม่ดูอีกให้แม่ได้ยินอีกใช่ปะ